แล้วแต่หลวงพ่อจะเห็นสมควรค่ะ
สองอย่างละ ฟังเป็นไหมล่ะ วันเดียวนี้ได้จะฟัง มีแต่ฟัง ถามถึงพระพุทธเจ้าเราก็ว่าถือพระพุทธเจ้า ถือพระธรรมถือพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก ที่กราบที่ไหว้สักการะบูชา มีเท่านี้ที่พึ่งของเรา ถามพระพุทธเจ้าอยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้ที่อยู่ จะอยู่ตรงไหน ใจไหมล่ะ
เข้าใจ เข้าใจ พูดเข้าใจว่า
มันจะพูดได้ นี่ละศาสนาเรา อยู่ที่ไหนล่ะอันนี้ เราถือพุทธศาสนาอะไรเป็นพุทธศาสนา อยู่ที่ไหนศาสนา
ศาสนาพระพุทธเจ้าคือธรรมของพระพุทธเจ้า
อยู่ที่ไหนล่ะ
การประพฤติการปฏิบัติ
ปฏิบัติอยู่ที่ไหนล่ะ
ปฏิบัติให้ถูกต้อง
แน่ ไม่ได้ คนทั้งหลายเดี๋ยวนี้เหลือเชื่อศาสนาธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า ว่าบุญว่าบาปนรกสวรรค์ เหลือเชื่อ คนเลยไม่เชื่อบุญเชื่อบาป ว่าบุญบาปไม่มี นรกสวรรค์ไม่มี ตอนเดี๋ยวนี้ เหลือเชื่อศาสนา ไม่มีประโยชน์ นั่นคนเดี๋ยวนี้ หาเราเชื่อพุทธศาสนาจริงๆแล้ว บ้านเมืองของเราไม่วุ่นวายเดือดร้อน อยู่เย็นเป็นสุข นี่พวกท่านทั้งหลาย มานี่ก็ต้องการความสุขและต้องการความเจริญ และต้องการความสุขความสบาย รู้จักไหมอะไรสุขอะไรสบาย ต้องการคุณงามความดี อะไรมันดี นี่ให้รู้จัก หาไม่รู้จักแล้ว หาวันยังค่ำมันก็ไม่เจอ ไม่เห็น ความดีมันเป็นอย่างนี้ พอเรารู้จักความดี มีสักตัวอย่างเขายังว่า ทำบุญ มันไม่เห็นโตมัน มันสูบบุหรี่มา แน่จะว่าไงตัวบุญ ทำบาปมันไม่เห็นโตมัน เหมือนสูบบุหรี่มา ตัวบาปมันเป็นตัวยังไงล่ะ เห็นไหม ตัวบาปเป็นตัวยังไง นี่ละ มันไม่รู้อย่างนี้แหละ ตัวบาปเป็นตัวยังไงไม่อยู่ที่ไหน เราเพิ่งสู้เพิ่งเข้าใจต่อไป ศาสนาคำสั่งสอนพุทธเจ้า ศาสนาไม่อยู่ในฟ้าอากาศต้นไม้ภูเขาเหล่ากา ไม่อยู่ในบ้านในเมืองถนนหนทาง อยู่ในกุฏิศาลาลงธรรมโบสถ์วิหารโตพุทธศาสนา คือตัวของพวกเราในทั้งหมด คือบริษัททั้งสี่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเหล่านี้ เนี่ยพุทธศาสนาอยู่ที่นี่ ศาสนาคือคำสั่งสอน ท่านสอนอะไร สอนกายของคน สอนวาจาของคน สอนใจของคนนะ เมื่อรวมแล้วกายวาจาใจของคนนี่ที่เป็นพระพุทธศาสนา หมด 5,000 วาสาศาสนาหมด เมื่อบุคคลผู้ดับขันไปแล้วผู้นั้นหมดศาสนา เห็นยังมีอายุชีวิตอยู่นี่ ยังมีศาสนาอยู่แต่ไม่กระทำและไม่ปฏิบัติ เป็นงั้น เพิ่นสอนเพื่อใดกายวาจาใจคน ให้ละความชั่ว ความชั่วก็มีอยู่ในป่าในดงในบ้านในเมืองถนนทาง อยู่ที่กายคน อยู่ที่วาจาคน อยู่ที่ใจคน เพิ่นท่านให้ละ เนี่ยละความชั่ว ละเพื่อใด กลัวเราทุกข์กลัวเรายากกลัวเราลำบากลำคาญ กลัวเราอดเราจนกลัวเราตกทุกข์ได้ยาก นี่เป็นสอนอย่างนี้ศาสนา นี่ความทุกข์ความยากนี่แหละ ความอดความอยากนี่แหละ อันนี้แหละตัวบาป มันคือตัวคนไม่ใช่หรอ ทุกข์ยากคือฟ้าอากาศทุกข์ยาก ศีรษะมันดำดำคอกิ่วกิ่วคือคนน่ะตัวบาป ดูที่เห็นไหมอะไรทุกข์ ตัวเราทุกข์ไม่ใช่หรอ ความทุกข์นั่นแหละบาป ทุกข์ตรงไหนแล้วนั่นแหละบาป ฟ้าอากาศเขาไม่ทุกข์เลยยากเขาของเงินทอง ตึกล้านอังคารเขาไม่ทุกข์เลยยากเขาน้ำ โภชนาอาหารเขาไม่ทุกข์ในยากเลย หัวใจคนที่ทุกข์ยากดูว่าไง ดูสิ มันเป็นอย่างนั้นนี่ละ ท่านสอนจะกลัวเราทุกข์เรายากความทุกข์ความยากนี่เป็นตัวบาป เนี่ยตัวนรก ความกุ้มอกกุ้มใจความทุกข์อกทุกข์ใจนั่นนรก ดูเอา ไม่ใช่ฟ้าอากาศทุกข์ อันนี้ท่านสอนกายสอนวาจาใจคน สอนเพื่อใด สอนให้ทำคุณงามความดี งามความดีก็อยู่ที่อื่นอยู่ที่กายที่ใจของเรา ทำเพื่อใด ให้เรามีความสุขให้เรามีความสบาย ให้เรามีความสุขให้เรามีความเจริญ ให้เรามีคุณงามความดี นี่เรียกว่าบุญคือความสุขความสบายกายสบายใจ นี่ล่ะเมื่อใจเราสบายแล้ว การงานเราก็สบายทำอะไรก็สบาย ค้าขายก็สบายราชการก็สบายครอบครัวก็สบาย ชาวบ้านล้างกระประเทศชาติมันก็สบาย ไปมาหาสู่กันก็สบาย เมื่อเราดับขันไปแล้วก็อยู่ที่สุขที่สบาย อันนี้เรียกว่าบุญคือความสุขความสบาย ไม่ใช่เขาของเงินทองสุขสบาย ผ้าปอนทอนสบายสุขสบาย หัวใจคนสุขสบายเพราะเราทำคุณงามความดี นี่มันเป็นอย่างนี้ นี่แหละพากันในพึงรู้พึงเข้าใจพวกเรา ไป นี่ละพากันมา อยากฟังธรรมมาแสวงหาธรรม ไปแสวงหาตื่นเห็นในธรรมะ ในธรรมะคุณท่านว่าเอหิปัสสิโก จงร้องเรียกสัตว์ทั้งหลายมาดูธรรม ท่านไม่ไปดูธรรม ให้มาดูธรรม มาดูอะไรธรรม คือรูปธรรมนามธรรมนี่แท้ รูปธรรมคือตภาพร่างกายของเรานี้เรียกรูปธรรม นั่งอยู่นี่แหละ ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง อันนี้รูปธรรม นามธรรมคือดวงใจของเรา จิตวิญญาณของเราคือผู้คิดผู้นึก อารมณ์สัญญานี่ละ เรามาถือนี่ละ เราเป็นตัวเป็นตนสัตว์บุคคลเราเขา แท้ที่จริงพระพุทธเจ้าเรียกว่าธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้า อายตนะทั้งหกเท่านั้น ธรรม รวมมาแล้วเป็นอย่างนั้นเรามาอาศัยนิโย นี่เรามาอาศัยธาตุทั้งสี่ ขันธ์ทั้งห้าอายตนะนี่ เราจะอาศัยได้เมื่อไรเล่าต่อไปเล่า เราเกิดมาเราเอาอะไรมา พิจารณาดูเถอะ มาละพากันบนทุกข์บนยาก อดนั้นอดนี้ของเราไม่ได้หาบมา เกิดมาก็มาแต่ตัวเปล่าๆไม่ใช่หรอ หรือถืออะไรมาด้วยหรือ ขึ้นรถยนต์มา หรือเงินมากี่สตางค์ มาภูบุรีมากี่มวน ผ้าผ่อนความสบายเอามาหรือแต่งตัวป่อเอามาแล้ว หรือมาแต่ตัวเปล่าๆก็ดูเอาสิ มาละบนนั่นบนนี่ นี่ละพระพุทธเจ้าจะได้วางศาสนาไว้ ให้แก่พวกเรา ให้รู้จัก โอปนัยโกให้น้อมเข้าภายใน ท่านไม่น้อมเข้าไปภายนอกน้อมเข้าภายใน นี่ละพากันในพิจารณาภายในของเรา ให้รู้ให้เห็นต่อไป นี่เราเกิดมาไม่ได้เอาอะไรมาสักอย่าง นี่ต่อไปเราจะเดินทางไกล เหมือนกับเรามาอย่างนี้ล่ะ เดินทางไกล ถ้าเราไม่ได้เอาอะไรมาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่ได้ติดตัวเรามาสักอย่าง ถ้าเราเอาเสบียงหรือเกียมมาพร้อม เราไปไหนเราก็ไม่กลัวอดกลัวยากกลัวทุกข์กลัวยาก กลัวความลำบากลำคาญเพราะเราเตรียมพร้อมแล้ว นะ นี่ละอุปมาให้เห็น หากใครไม่เอาอะไรมา บางทีเรานอนกลางทาง หรือไปตกที่กันดาร อย่างนี้เราจะอะไรไปกันดารก็ไม่ได้ที่เราไม่เอาไป เราไม่เตรียมพร้อม เป็นอย่างนี้เป็นนั้นได้พากันในเพิ่งรู้ นี่ตอนนี้ไปเราจะเดินทางไกลแหละ ไกลแสนไกล ไม่รู้จักกับที่อยู่ คือหมดท่านทั้งหลายจะมาอย่างนี้แล้วก็รู้จักจุดโอ้ที่มาวัด ป่าอุดมสมพรมหาอาจารย์เน่นะ เราก็ยัง มาถูกยังรู้จัก นี่ตอนนี้เราจะไปที่ไหนเรา หรือจะไปลำปาง เลยลำปางแล้วจะไปอยู่ไหนออกจากลำปางนั่นล่ะ ออกจากเนี่ย เราไปอยู่ไหนล่ะ นั่น ก็เกลียมเสบียงของเราเพียงพอ เราไม่กลัว นี่ละ จะอยู่ในชั้นใดภูมิใดในภพอันใด กามภพหรือรูปภพหรืออรูปภพ นี่ละ ต่อไปพากันรู้จัก นี่เราพระพุทธเจ้าจะได้วางศาสนาไว้ เราเกิดมามนุษย์ทั้งหลายนั้นพิจารณาแล้วว่า เราทั้งหลายมีความมุ่งมั่นปรารถนาอยู่สามใน เนี่ย วันเนี้ย ในหนึ่ง ต้องการวัตถุเข้าของเงินทองมากๆไม่ใช่ละ พากันหากัน ในสองต้องการลูกสวยๆงามๆอายุ ยืนนานไม่ใช่ละ ว่าไง ไม่มีโรคไม่มีภัย ในสามต้องการมีสติปัญญา เฉลียวสลาดไม่ใช่ละจะเริ่มผู้ใดมีลูกเกิดมาก็ส่งให้เล่าให้เรียนเพื่อมีสติปัญญา ทำไมล่ะ มันจึงไม่ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เพราะเหตุใด นี่พระพุทธเจ้าท่านจะเรียนแล้วว่าเรามันขาดการกระทำขาดการปฏิบัติ มันจะไม่ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คือเราไม่ได้ทำไว้เราไม่ได้ปฏิบัติไว้ พวกมาเหมือนกับสาวนาเขา พวกที่สาวนาไม่ได้ทำนา ยกตัวอย่างเนี่ย หอยเข้าเต็มยุ่งเต็มสางมันจะมีไหมล่ะ ไม่ได้ทำนา จะมีเข้าไหม มันก็ไม่มีแล้ว เขาได้ทำเต็ม เม็ดเต็มหน่วยแล้วไม่ต้องนั่นหรอกไม่ต้องกลัวนี่ก็เราเกิดมาทำไม จะได้ ร่ำอยากรวยของเราไม่ได้ทำมา ไหมล่ะถ้าเราทำมามันก็ได้เด้ อย่างนี้ไม่ได้ในติกรรมติกา บาลีกุศลธรรมากุศลธรรมา เราทำมามันจึงได้ไม่ใช่ละ ถ้าไม่ทำมาจะได้ไหมเรา หรือว่าไง หรือ เมืองลำปางเพื่อไปมติกาคนตายไปบอกคนตายไปควักกินปักปักปักให้รับศีลรับธรรมเด้อเพราะว่า น่าไปบอกคนตายรับศีลรับธรรมฟังเทศ ผู้ดีแล้วไม่ฟังเลย กินเหล้าเมาตะพึดเล่นบอกเล่นไฟตะพึด ไม่ฟังผมบอกคนตาย คนตายแล้วมันจะฟังว่าคนตายเนาะ คนตายฟังไม่เป็น นะเป็นอย่างนี้ดิ เหมือนว่ากุศลธรรมมากุศลธรรมมา ถ้าไม่ทำมามันจะได้เหรอ แน่ หรือสัมปามันว่าในกุศลธรรมไปกุศลธรรมไปเหรอ แน่ ทำมาไม่ใช่เหรอ นั่นแหละพารู้จักไอ้ที่ นี่ท่านจะในวางศาสนาไว้ คือให้มีทานมีศีลมีภาวนา อันนี้ล่ะอานิสงส์อันนี้ คือเราได้ทานไว้เราได้สร้างไว้เราได้ทำไว้ นี่ล่ะผลอานิสงส์ล่ะเกิดไปในภพใดชาติใดในปัจจุบันในเบื้องหน้า เป็นคนไม่อดไม่อยากเป็นคนไม่ทุกข์ไม่ยากเหมือนกับชาวนาเขาได้ทำไปแล้ว เขาก็ไม่อดที่ ผู้ใดไม่ทำไหมมันก็ไม่ได้ที่อยากได้ก็ไม่ได้ที่ เราไม่ทำมา นั่นนะ ไปปากใจไว้ก่อนนี้ ในสอง ต้องการไขก็จะได้ลูกสวยๆงามๆอายุยืนนาน ไม่มีโรคไม่มีภัย ทำไมแล้วไม่ได้สมความปรารถนา พระพุทธเจ้าจะได้วางไว้ให้พากันรักษาศีล รักษาอะไรศีลนะ ตอนนี้สังรวมกะรักษากายรักษาวาจาใจเรียบร้อย สังรวมกายเรียบร้อยวาจาเรียบร้อยใจเรียบร้อย เราไม่ทำโทษน้อยใหญ่ทางกายทางใจแล้ว เกิดไม่ในภพใดชาติใด ไหนในปัจจุบันเลยเบื้องหน้า ก็เป็นคนสวยคนงามไม่ใช่หรอ กายไม่พิกลพิการวาจาไม่พิกลพิการ ใจไม่พิกลพิการ นั่นก็สวยก็งามมันเท่ นี่เพิ่นไม่รักษาอื่นดอกรักษาศีล รักษากายของเรา รักษาวาจาของเรารักษาใจของเราเข้าใจไหมล่ะ มีศีลอยู่ตรงนี้ ศีลห้าจะไปโกหกแต่พระ ขอแต่พระจะขอพระมากนะ โกหกพระเลยเป็นไม่ได้นะ รู้จักแต่ศีลห้าบอกไว้ เราได้มาจะเกิดจะขอกับใครเล่า นี่ขาละทั้งสองเนี่ย ศีลห้ามือละทั้งสองเนี่ย เป็นสี่ละ ศีรษะอันหนึ่งห้านี่ตัวศีลห้าจะไปขอกับใครเล่า ทำไงเอาห้ารักษาห้านี้จะไปทำโทษห้า โทษห้าเกินใด เพิ่นไม่เราสินให้หรอก อย่าไปทำโทษห้าปานานกระโทษ อาทินากระโทษ กามเมกระโทษ มุสากระโทษสุรากระโทษ ยุ่งยากทุกวันก็ห้าอย่างนี้ ไม่มีใครจะได้ หาเราเว้นห้าอย่างนี้แล้ว เราก็มีความสุข มีโภคาสมบัติ เป็นงั้นล่ะจำได้ยัง เราจะไปทำโทษห้านะเป็นโทษได้ห้าอย่างนี้ ใครจะได้เล่าเกิดมา อายุสั้นเร็วพลันตายจะน้อยตายจะนมตายพรากจากกันอย่างนี้ล่ะ ใครจะได้เล่า เกิดเป็นโรคเป็นภัยไม่มี เกิดมา มีขโมยเล็กขโมยน้อยขโมยเข้าขโมยของ มีโจรปล้นโจรจี้อย่างนี้ถูกผู้รักผู้ใหญ่ปักในใส่โทษติดโซ่ติดโจรล่ะ ใครจะได้หรือเกิดมาโจรน้ำท่วมหรือ ลมโจรไฟไหม้หรือลมพายุพัดอย่างเนี้ยใครอยากได้ล่ะ ไม่มีอยากได้นี่เรามันเป็นโทษอย่างนี้เป็นยังไม่ทำ เป็นยังไม่ให้มีขโมย นี่เกิดมามีบุตรภรรยาสามีทะเลาะกันวันยังค่ำ ใครจะได้แล้วเนี่ย ทะเลาะกันวันยังค่ำได้ลูกว่ายากสอนยากเราใครจะได้แล้ว ไม่อยากได้นั่นแหละเพิ่นจึงห้ามกามเมเนี่ย เกิดมามีคนฉ้อโกงหลอกลวง แต่ไม่มีใครอยากได้ เกิดเป็นลมบาหมู เสียจริตผิดจมนุษย์เป็นใบ้ นะ หูตึงตาบอดกระจอกกระง่อยขี้ทุกข์ถังก็ตำลำบาก ใครจะได้เล่า ไม่อยากได้นี่เราก็ยังห้ามสุราสาโทกัญชายาฟินนี่ พากันจากละเว้นโทษอันนี้เกิดมาก็เป็นคนมีความสุขความเจริญ เกิดมาก็เป็นคนสวยคนงาม นี่เป็นนี่ละเว้นโทษนี่เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาประหัตประหารเรา หายไว้แล้วข้อนี้ อันนี้เกิดมามีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ท่านสอนให้ภาวนา ภาวนาแปลมาเลือกเฟ้นใจของเรานึกพุทโธธัมโมสังโฆแล้ว นึกพุทโธพุทโธเพ่งดูหัวใจของเรา เอาเทศมากก็มากนะต่อบัดนี้เขาฟังธรรม ฟังไปไหมล่ะนี่นั่งสบาย เขาที่สมาธิฟังธรรม เทศมากกันเลยเนาะ หมายถึงว่า พ่อเทศวันค่ำนั่งให้สบายนะ เรานั่งยังไงก็ได้นะนั่งสบาย นั่งไหนก็ได้ นั่งห่างๆกันสักหน่อยแน่ นั่งห่างๆกัน เอาดูนี่เทศแล้วจริงหรือไม่จริง นั่งดูแต่นั่งสบาย จะนั่งขัดสมาธิก็ได้ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย นั่ง สบายสบาย นั่งห่างๆกันสักหน่อยแม่มันยังฟังธรรมสบาย เคยฟังไหมล่ะฟังธรรม นั่งสบาย นั่งดูมันสบายยังมันยังคัดตรงไหน มันยังคล้องตรงไหน นั่งดู เอา กายสบายแล้วนี่เอา วางท่าวางทางสง่าผ่าเผย ยิ้มแย้มแจ่มใสไขลายพึงดี สบายแล้วนี่วางดวงใจสบาย ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจพระธรรมอยู่ในใจพระอริยสงฆ์สาวกอยู่ในใจ เชื่อมั่นในใจแล้วให้ระลึกดู เป็นคำบริกรรมภาวนาไว้อย่างนี้ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ สามหนแล้ว รวมเอาคำเดียวเอาแต่พุทโธพุทโธลับตางับปากแต่แบบนี้ ให้ระลึกอยู่ในใจ ลิ้นก็ไม่กระดกกระดิก ให้ระลึกเอา บอกวางมือลองวางมือลงนั่นวางมือลงคือพุทธนั่นคือทำนั่งหรือว่า วางมือมือขวาทับมือซ้ายไหม หงายมือขึ้น ขาขวาทับขาซ้ายไหม นั่นเอานึกพุทโธพุทโธหลับตางับปากนึก เราอยากรู้ธรรม จะมาฟังธรรม เขาวัด นี่เรียกเขาวัด เขามาวัดดูใจของเรา รูปธรรมนามธรรมของเราวัดดู ให้นึกพุทโธ พุทโธความรู้สึกตรงไหนแล้ว ตั้งสติไว้ตรงนั้น เพ่งดูในตรงนั้นฟัง